สวัสดีค่ะ ดิฉันภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ ในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและ Neo Star Group นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมค่ะ ซึ่งท่านให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนที่บ้านพักของท่านที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะ ก่อนอื่นหนูก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่กรุณานะคะ ให้ได้มีโอกาสมารับฟังแล้วก็ได้ รับความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำว่าอาจารย์ศึกษาโหราศาสตร์แขนงไหนมาบ้างคะ
อย่างเริ่มเริ่มต้นพื้นเพก่อนเพราะว่าอาจารย์เนี่ยแนวคิดของอาจารย์จรัญ อาจารย์จรัญท่านเป็นลูกของท่านขุน ท่าน สมัยก่อนนี่คงจะว่างมาก คงจะว่างมากหมายถึงว่าการที่จะสนุกสนานแบบวัยรุ่นหรืออะไรตอนที่อาจารย์อายุประมาณสักสิบกว่าขวบอาจารย์จรัญนะฮะ ก็ ก็สนใจเรื่องสัพเพเหระและผลสุดท้ายมา ท่านจะรู้ว่าท่านชอบดูดาวเพราะว่า จากบันทึกเก่าๆของท่าน ท่านก็ คุยถึงเรื่องดาวอะไรอย่างเงี้ย พื้นเพอาจารย์จรัญก็ไม่มีอะไร ในชีวิตประจำวันมากก็จะเป็นในลักษณะของ ดูดาวสนใจโหราศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆและเป็นลูกท่านขุนแล้วก็พอมีความรู้ในสมัยนั้นถ้าพูดถึงยุคท่านนี่ คนมีความรู้จริงๆและศึกษาในด้านดาราศาสตร์หรือโหราศาสตร์น้อยมาก
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์นะฮะ แล้วก็
อาจารย์คะแล้วช่วงนั้นอาจารย์จรัญคืออาจารย์ทราบได้ยังไงคะว่าจะต้องไปเรียนกับอาจารย์จรัญเช่นหาข้อมูลยังไงคะ
ตอนนั้นมันเป็น คิดว่ามันเป็น จังหวะ
เธอบอกโชคชะตา
จังหวะ คนที่มันจะต้องสัมพันธ์กัน
อืม
หรือว่าโชคชะตาก็ได้เพราะว่า อาจารย์รู้จากท่านอาจารย์พิชาว่าอาจารย์พิชาท่านก็บอกว่าท่านก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์จรัญคนหนึ่งแต่ไม่ได้เรียนโดยตรงเอาหนังสือตำรามาอ่าน
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะค่ะ
อาจารย์ก็ มีจังหวะโชคดี ระหว่างที่ไปซื้อโปรแกรมกับคุณมณิษฐ์ถามเบอร์อาจารย์จรัญ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยเบอร์อาจารย์จรัญเบอร์อะไร
อืม
คุณมณิษฐ์ก็บอกว่าเออเบอร์นี้เบอร์นี้เราก็โทรไปที่บ้านเนี่ยก็เริ่มต้นตรงนั้น
อืม ค่ะค่ะ อืม
หลังจากเริ่มต้นตรงนั้นมา มันก็ผูกพันกันมาอย่างเงี้ยเราก็อยู่ใกล้ชิดกัน
ค่ะ
หลังจากที่ ศึกษาอาจารย์จรัญมาก็มาจนท่านเสียชีวิตนะฮะ ระหว่างที่ศึกษาอาจารย์จรัญนี่ เคย เคยทำทำอะไรหลายๆอย่างจะให้อาจารย์จรัญ เช่น เปิดสกายคล็อกปีสามแปด
ค่ะ
ถ้ามี มีหนังสือแจกอยู่
ค่ะ
สามแปดเปิดสกายคอกใช่ใช่และจัดงานสุริยคราส คาดดวงเมืองปีสามแปดเดือนตุลา
ค่ะ
ก็ทำให้อาจารย์จรัญเพราะว่าตอนนั้นเรามีความรู้สึกแบบ อยากรู้แล้วก็ความกระตือรือร้นมากมากแบบ
ค่ะ เหมือนคนมีไฟ
แบบแบบสนุกสนานนะ
ค่ะ
สนุกสนานแต่จะเน้นเรื่องสนุกนะฮะไม่ได้เน้นเรื่องว่า จะเน้นเรื่องสนุกแล้วจะเน้นเรื่องแบบความอยากทำอยากรู้
ค่ะ
ยังยังคิดยังไม่ได้คิดนะว่าจะสืบทอดยังไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจ
ค่ะ
ที่มาเปิดสกายครอบให้อาจารย์จรัญเนี่ยก็ถามอาจารย์จรัญว่าอาจารย์จรัญ เราจะทำไงรวบรวมศิษย์อาจารย์จรัญได้เพราะว่า ตั้งแต่ที่ อยู่ใกล้ชิดอาจารย์จรัญมาเนี่ย
ตรงนั้นประมาณกี่ปีคะตั้งแต่ไปศึกษาจนถึงท่านอาจารย์เสียชีวิตอาจารย์วรเชษฐ์ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดคุกคีประมาณ เขาจะบอกว่าท่านอาจารย์จรัญท่านอายุยืนมาก
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ปีสาม ปีสามสามเศษเศษสามสองไปจนถึง ปีสี่ สี่เจ็ด เกือบยี่สิบปีได้นะ
ยี่สิบปีโอ้โห
น่าจะได้เกือบยี่สิบปีได้นะ
อาจารย์คะยิ่งกว่าญาติไหมคะ ยิ่งกว่าลูกศิษย์ยิ่งกว่าญาติ
ก็ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะพาอาจารย์ไปทานอาหารกันอ่ะ
ค่ะ
อาจารย์จรัญเนี่ยท่านเป็นคนชอบ ชีวิตที่แบบเบาๆ ตอนเย็นมาถ้าไปรับอาจารย์จรัญมา
อืม
สมัยก่อนเนี่ยจำได้ว่า The Emerald เนี่ยเปิดร้านข้าวต้ม
ค่ะ อืม
อันดับแรก The Emerald ที่รัชดา
อืม
ก็พาอาจารย์ไปนั่งทานข้าวต้มฟังเพลง จะกลับมาก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้
อืม อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปทานข้าวต้มกันที่เจ้าพระยา
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ปักหลักที่ประจำส่วนใหญ่ถ้าไปจะไปที่แลนด์มาร์ค
ค่ะ ค่ะ
แลนด์มาร์คโรงแรมแลนด์มาร์คนี่จะมีนักร้องคนชื่อสตีฟ
ค่ะ
ร้องน่ารักมาก ร้องน่ารักมากก็ไปประจำตรงนั้นพอเย็นมาก็ไปนั่งฟังเพลงอาจารย์
ค่ะ อืม
กับอาจารย์จรัญเนี่ยเวลาเราไปเนี่ยนะก็ไม่ได้คุยเรื่องโหราศาสตร์เลยนะเราก็คุยกันอย่างเงี้ย
อืมค่ะค่ะ
ไปแล้วคุยกันแต่พอเรานึกอยากจะรู้อาจารย์เราก็ถามอาจารย์ไอ้ตัวนี้เป็นไง
อ๋อค่ะ
ท่านก็บอกมานิดนึง ท่านก็บอกมานิดนึง มันเหมือนเราจะได้จะได้ในสิ่งที่เราอยากรู้
ค่ะ
แต่รูปแบบที่อาจารย์วางแพทเทิร์นสอนเนี่ย ยัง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 ไม่รู้เลย
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าเราจะจับต้นชนปลายอะไร
อืม
จะมารู้แบบเข้าใจจริงๆตอนที่ท่านอาจารย์จรัญเสียชีวิตแล้ว
อืมทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะคะอาจารย์
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ
ชีวิตของอาจารย์เองอาจารย์ก็ดำเนินแบบ อะไรจะเกิดปอนเกิดไปเถอะแล้วเราก็ค่อยๆไปแก้เอา
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คิดเป้าหมายที่วางแผนเป็นขั้นตอนว่าจะทำอะไร
ค่ะ
พออาจารย์จรัญเสียชีวิตเนี่ย อันนี้อาจจะข้ามขั้นตอนนี้ พออาจารย์จรัญเสียชีวิตเนี่ยลูกชายท่านน่ะคือคุณหนุ่มดรจรัสโรจน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอก ไปช่วยจัดห้องอาจารย์หน่อยสิอะไรที่ดีๆเก็บไว้อะไรที่มัน อะไรที่ไม่ไม่เก็บก็เอาออก
อืม อ๋อ คือต้องบอกอาจารย์วรเชษฐ์สนิท กับครอบครัวอาจารย์จรัญมากจนสามารถคล้ายๆกับว่าให้ ความแนะนำเวลาจัดห้องจัดอะไรได้เลยเป็นที่ไว้วางใจ
ได้ได้ ได้ได้
อ๋อค่ะ
อ่า ตอนที่ไปเราไปจัดห้องอาจารย์จรัญเราถึงจะรู้ว่าลักษณะอาจารย์จรัญใช้พยากรณ์
ค่ะ
เราจะรู้ลักษณะอาจารย์จะเรียงลำดับ การเรียนการสอนยังไง ตอนนั้นเราถึงจะรู้
อ๋อ ค่ะ
พอเรารู้มาปั๊บเราก็เก็บเอาไว้ว่าเออเป็นอย่างนี้ มันก็จบตรงนั้นอ่ะมันก็จบตรงนั้นแค่นั้นเอง คือ ความรู้เราอาจจะยังไม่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 กระจ่างแต่เรารู้โครงสร้างแล้วว่าอาจารย์จรัญทายอย่างเงี้ย เปิดเปิดดูเพราะอาจารย์จรัญเป็นคนที่
ค่ะ
ท่านเป็นคนที่ละเอียดมากๆข้อมูลทุกอย่างเวลาท่านพยากรณ์ท่านจะพิมพ์ดีดแล้วก็จะเก็บสำเนาไว้
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ทุกอย่างเก็บสำเนาไว้หมด
อ๋อ
จดไว้หมดว่า ท่านทำอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตอนที่ประทับใจเรื่องโหราศาสตร์กับ กับ กับ การใช้ชีวิตใกล้ชิดอาจารย์จรัญคือตอนตอนที่อาจารย์จรัญใกล้เสียชีวิต
ค่ะ
ท่านอาจารย์จรัญ ป่วยก่อนเสียชีวิตเนื่องจากมือ มือเป็นคล้ายๆแบบเป็นถุงน้ำพองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณหมอบุญรอดโทรศัพท์มาบอกให้อาจารย์ว่าอาจารย์จรัญเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลนะ อาจารย์จรัญก็มา อาจารย์จรัญก็ยังไม่ได้ติดต่ออาจารย์จรัญ อาจารย์ก็ลองผูกดวงดูว่าตอนที่คุณหมอบุญรอดเนี่ย
ค่ะ
โทรมา
ค่ะ
พอดาวจะบอกอะไรเราบ้าง
อืม
คือตอนนั้นก็คิดว่าวิชาโหราศาสตร์โดยแบบ จับซ้ายใจไอ้ใส่ขวาซ้ายซ้ายขวาขวานี่เราพอรู้ละโหราลี่เป็นยังไงก็พอรู้ละเราแยกแยะพอได้ละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จับดูโหราลี่ตอนที่ อาจารย์จรัญเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
โดยใช้เวลาที่คุณหมอบุญรอด โทรมา
ค่ะ อืม
พอหลังจากที่เรา เรา เลิกคุยกับคุณหมอบุญรอด ก็มาผูกดวง เห็นว่าไม่ค่อยดี เห็นไม่ค่อยดีเห็นมันไม่ค่อยดี
ค่ะ
ก็ คิดว่าจะจะจะไอหาตั๋วเครื่องบินไปหาอาจารย์จรัญเลย
อืมค่ะค่ะ
วันรุ่งขึ้น ทีนี้พอวัน จริงๆแล้ว กะจะไปคืนนั่นเลยพอรู้ว่ากะจะไปที่ตั๋วเครื่องบินไม่มี
อืม
เลยว่า กะจะไปวันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นตอนเช้า ตั๋วก็มีปัญหาอีกว่าตอนนั้น จำได้ว่าจะมีแต่สายการบินไทย
ค่ะ
นะสายการบินไทยแล้วก็โอเรียนอะไรเนี้ยมันเต็มหรือช่วงเช้าไม่มี เลยเอาเลยตัดสินใจขับรถไป
อืม
ขับรถไปหาอาจารย์จรัญอาจารย์จรัญเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ
ชั่วคราวเพราะว่าก่อนที่จะย้ายไปอีกโรงพยาบาล ก็ ก็ไปหาท่าน ไปถึงเย็นออกเช้าไปถึงเย็นขับรถไปคนเดียว
ค่ะ
พอหาพอไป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 หาอาจารย์จรัญขับแรกท่านว่าไง ท่านบอกเฮ้ยวรเชษฐ์ รีบๆมาเสียมีอะไรถามรีบถาม
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวตายหาไปแล้วไม่รู้อะไรแล้วนะ
อ
เนี่ยอาจารย์จืรัญพูดพูดคำแรกที่เราไปเจอ
ม อืม
ก็ก็ยังคิดว่า อาจารย์ไม่ตายหรอกเนี่ยเราก็พูดนั่นพูดนี่
ค่ะค่ะ
ก็หลังจากที่เราไปหาอาจารย์จรัญได้สิบกว่าวันนะ
ค่ะ
และอยู่ใกล้ชิดอาจารย์จรัญจนถึง วันที่สิบเก้า ตอนประมาณตีสองอาจารย์จรัญก็เสียชีวิต
อืมอยู่ด้วยกันตลอดอะสิคะถ้าอย่าง
ก็อยู่กับอาจารย์เกือบทุกวันทุกวันแต่ไม่ได้ทุกเวลาเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ เข้าใจ
อาจารย์ต้องกลับไปอาบน้ำอาบท่าแต่ไม่อยู่อาจารย์ทุกวัน
ค่ะค่ะ
ทุกวันเพราะว่า เรารู้ละเราเห็นจากโหราลี่แล้วว่า
อืม
โอกาสเนี่ยเรามีคนอยู่ใกล้ชิดเราสามารถคุยได้
อืมอย่างนี้หนูก็ว่าท่านพูดท่านก็น่าจะรู้นะคะ
รู้รู้อาจารย์จรัญรู้เพราะว่า
ค่ะ
หลังๆมาเนี่ยตอนที่อาจารย์จรัญป่วยอาจารย์จรัญได้คุยกับลูกชาย คุยกับพี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาบอกเนี่ยวรเชษฐ์อาจารย์ก็บอก อาจารย์จรัญบอก หนุ่มๆพ่อก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ไปนานนะยังไงก็ มีอะไรก็ ดูดูกันดีๆแล้วกันเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ย
โอ้โหหนูว่าสุดยอดเลยนะคะนอกจากจะใช้วิชาให้เป็นประโยชน์แล้วยัง เข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเองค่ะ
อาจารย์จรัญจะเป็นจะเป็นนักโหราศาสตร์คนเดียวที่อาจารย์ทึ่งเหมือนกัน คือ ในช่วงที่อาจารย์จรัญ จะไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
อาจารย์จรัญรู้สึกปวดท้องตุบๆและทีนี้อาจารย์จรัญก็ไม่มีโอกาสไป แต่วันนั้นอาจารย์จรัญท่านดูดาว ดูดาวว่าเออดาวนั่นเจอดาวนี่จำไม่ได้ดาว
ค่ะ
แล้วมันคล้ายๆกับดวงของท่าน พอดีวันนั้นมีหมอลูกศิษย์ท่าน นัด นัด นัดการตรวจสุขภาพให้ท่านด้วย
อืม
รู้สึกจะไปเมโยหรือไปที่ไหนใกล้ๆบ้านท่าน
ค่ะ
พอไปหาหมอตรวจ ก็ตรวจสุขภาพธรรมดา แล้วก็อาจารย์จรัญก็ฟุบลงไป
อ๋อเหรอคะ
บัดนั้นนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ฟุบ นอนฟุบลงไปตื่นมาอีกทีโดนผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดละ
อ๋อ
ผ่าตัด
ค่ะค่ะ
เปลี่ยนเส้นเลือดในช่องท้องเนี่ย ก็ยังทึ่งเลยยังถามอาจารย์อาจารย์อาจารย์จรัญรู้รู้ได้ไงอะว่าอาจารย์จรัญจะต้อง มีอาการนี้เกิดขึ้นอันนี้คือคำถามถามท่านอย่างเงี้ย
ค่ะ
ท่านก็บอกผมไม่รู้หรอก แต่เห็นดาวมันไม่ดีเราต้องไป
อืม
อาจารย์ก็ยัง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 คุยแกเล่นๆนะ อาจารย์ มันเกี่ยวกับเราไปโรงพยาบาลหรือเปล่าพอเรามีไปโรงพยาบาลเราก็ไปเจอภาพนั้นภาพนั้นภาพนั้น อาจารย์จรัญท่านก็บอกว่า เออพอดีท่านก็ไม่ได้แยกเป็นสองภาคได้นะเราระวังตัวไว้ก่อน
ค่ะ
อาจารย์ว่าเรื่องเนี้ยมันประทับใจอาจารย์นะที่ว่า ท่านรู้ว่าภาพแบบภาพดาวไม่ดี ท่านควรจะใช้ชีวิตยังไงท่านสามารถป่วยได้ต่อหน้าหมอ
สุดยอดนะคะอาจารย์ค่ะ
เออ เราเราเราถือว่า
หนูฟังแล้วหนูยังทึ่งและขนลุกมากเลย
เรายังเรายังถือว่าอืม มันก็ มันก็ทำยังไงให้ได้เหมือนท่านอ่ะก็ยังคิดนะก็ยังคิดเรื่องพวกนี้อยู่คิดคิดคิดอยู่ในในความคิดเสมอ จบลงตรงที่ว่าเราไม่รอบคอบ ตอนนี้ไม่มีใครตอนนี้ยืนยันได้ว่าไม่มีนักโหราศาสตร์ใดที่รอบคอบเหมือนอาจารย์จรัญ
อ๋อ
รอบคำว่ารอบคอบก็คือก็คือใส่ใจอาจจะเป็นเพราะอย่างที่อาจารย์จรัญพูดไปอีกอ่ะ
นั่น
ท่านอ่ะชีวิตท่านไม่ต้องทำอะไรชีวิตวันๆท่านก็อยู่โหราศาสตร์อย่างเงี้ย อย่างอย่างอาจารย์อยู่อย่างเงี้ยวันๆท่านไม่ทำอะไร
อืม ท่านเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ
น่าจะนะน่าจะ
แล้วท่านจัดสรรเวลาเป๊ะมาก คือตอนแรกหนูฟังแล้วหนูก็ยังไม่ไม่ไม่ทึ่งมากเพราะ
ใช่ใช่
พอสุดท้ายไปเป๊ะที่ต่อหน้าคุณหมอ
ตอนแรกหมอเลยล้มฟุบอย่างเงี้ย
โอ้โหค่ะสุดยอด
คือคือคืออันนี้อาจารย์ก็ประทับใจนะ
จานสองชั้น
จานสองชั้นของอาจารย์จรัญ พิกุลเนี่ยทำจานสองชั้นมา
อาจารย์มีตัวอย่างจานสองชั้นที่เป็นจานที่ดูไหมคะ
นี่ อาจารย์อ่ะอันนี้ดวงอาจารย์เอง
อันนี้เหรอคะ
อ่ะดวงนี้ก็ได้อันนี้ชัดดีสวยดี
อันนี้ ค่ะ จานสองชั้น โอเค อาจารย์คะอันไหนหมายถึงชั้นที่หนึ่งหมายถึงชั้นที่สอง อยากให้อาจารย์วรเชษฐ์อธิบายดีกว่าหนูค่ะ
คือคือตอนนี้เรื่องจานสองชั้นนะฮะ
ค่ะ
ทางคุณหนุ่มพยากรณ์เนี่ยได้ทำโปรแกรมมาแล้วมันจะง่าย
ค่ะ
ง่ายกว่าที่เป็นกระดาษหมุนแต่ทีนี้
ค่ะ
อ่าเป็นกระดาษหมุนเนี่ย การเรียกจานสองชั้นก็คือพื้นดวงชะตาก็คือแผ่นแรก
แผ่นแรกด้านอันนี้ด้านล่าง
อ่า ใช่แผ่นแรกแผ่นที่สองนี่เรียกว่า อ่าอ่าจานหมุน
จานหมุน
ที่ที่เรียกบอกว่าจานสองชั้นก็คือชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็คือจานหมุนซึ่งปัจจุบันเพื่อเป็นเกียรติแก่อาจารย์จรัญจานที่หมุนแผ่นนี้เรียกว่าจานจรัญ ส่วนจานนี้ก็คือจานคำนวณ
อ๋อ อ๋อ
เพื่อที่จะวัดมุม
ค่ะ
ลักษณะในการอ่านจาน สองชั้นหรือว่าอาจารย์จรัญเนี่ย ก็สามารถที่จะศึกษาได้จากหนังสือที่อาจารย์จรัญ
อืม
ได้ทำกับดอกเตอร์พิชิตก็คือตำราจารย์สองชั้น
ค่ะ อืมแล้วดรพิชิตท่านมาเรียนกับอาจารย์จรัญด้วยไหมคะ
เรียนฮะตอนปีสามสามกว่าสามหกสามเจ็ด
อืมก็คือ
เรียน
ก็เลยได้ทำหนังสือจานสองชั้น
ใช่ในรูปแบบแบบมาหลักการ
อ๋อ หลักการค่ะ อันนี้ของดรพิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์ที่ท่านทำไว้
ใช่ใช่
ค่ะ อ๋อนี่คือเทคนิคแล้วลักษณะเด่นของการใช้จานสองชั้นแตกต่างจากจานชั้นเดียวยังไงคะ
ลักษณะเด่นจานสองชั้น ตามรูปที่แสดงไปเมื่อกี้
ค่ะ
จานสองชั้นนี้เวลาหมุนหาปัจจัยที่เราจะ ต้องการหาความหมาย
ค่ะ
เมื่อเราหมุนได้ตำแหน่งแล้ว ปัจจัยอื่นๆก็จะแสดงออกมาให้เห็นพร้อมๆกัน เช่น
อืม
เช่นถ้าเราอยากจะรู้ว่า ดาวอาทิตย์เราอะ สัมพันธ์กับอะไรบ้างเราก็หมุน อาทิตย์สีดำเนี่ยชนกับอาทิตย์
อาจารย์คะแล้วดาวที่เราเอามาลงในจานแผ่นแรกเป็นดาวชนิดใดคะ
อ่า
แผ่นแรกด้านหลัง
ก็เป็นพื้นดวง
พื้นดวงค่ะ
เป็นพื้นดวงที่เรา ได้ข้อมูลมาจากการหา
ค่ะ
ตำแหน่งจากโปรแกรม
โอเคค่ะนั่นก็คือปริ้นออกมาใช่ไหมคะ
ปริ้นออกปริ้นออกมา
แล้วจาน ลำดับที่สองเรียกว่าจานท่านอาจารย์จรัญ พิกุล
อ่า
แล้วก็สมผุดดาวที่ลงในจานแผ่นนี้เอามาจากไหนคะ
อ่า เอามาจากการคำนวณ ตามหลักวิธีของอาจารย์จรัญ
ซึ่งก็ไม่ใช่ทรานสิตหรือดาวจรที่เราปริ้นมา
ไม่ฮะไม่ฮะมันมันก็จะต้อง มัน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 ก็จะต้องหาต้องเรียนรู้วิธีการลง
อ่าเพื่อจะให้ดาว
เพื่อที่จะได้อาจารย์จรัญมา
อ๋อ เข้าใจค่ะ
คือคือพื้นดวงเนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้
ค่ะค่ะ
ว่าดวงใครดวงของเขาพิมพ์ไป
โอเคไปใช้โปรแกรมในคอมก็ได้ปริ้นออกมา
ส่วน ในในได้ได้ ส่วนส่วนในการจรัญนี่ก็คือวิธีการลงดาวด้วยวิธี การของอาจารย์จรัญที่เรียกว่าอาจารย์จรัญเนี่ย
โอเคซึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้ง่ายนะฮะตอนนี้โปรแกรมของคุณหนุ่ม
อืม อ๋อซึ่งก็จะมาทำหน้าที่เป็นดาวจร ใช่ไหม
ไม่ใช่ดาวจรนะเป็นการจรัญเป็นการคำนวณเพื่อที่จะหาตำแหน่ง ไม่ใช่ดาวจรนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
คือคือคืออันนี้ก็คือดวงกำเนิดอันนี้ก็คือดวงกำเนิดแต่ดวงกำเนิดตัวเนี้ย
ใช่ใช่ อ๋อดวงกำเนิดค่ะค่ะ
กำเนิดไอ้ดวงดวงดวงกำเนิดตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นดวงคำนวณเพื่อที่จะหาข้อมูลยกตัวอย่างว่ากรณีที่อาทิตย์เราชี้กับอาทิตย์
ค่ะ ด้วยอืม อ
ไอ้คู่คู่ดำทั้งหลายก็คือศูนย์รังสี
ืม อืมเข้าใจแล้ว
คือหมุนที่เดียวปั๊บเราเห็นศูนย์รังสีแล้วทั้งหมดมาเป็นยังไง
ค่ะแล้วก็เอาจานลำดับสุดท้ายมาช่วยในการอ่าน
เราก็ อาจารย์เป็นเครื่องมือ
เป็นเครื่องมือในการอ่าน
เป็น
อืม
จานจานจานคำนวณ
การคำนวณค่ะ
อันนี้เป็นจานคำนวณนะฮะอันนี้จานจรัญจานคำนวณเมื่อเรามา
ค่ะ ค่ะ
ไว้ที่ตำแหน่งอาทิตย์
ค่ะ
เราก็จะสามารถ เดี๋ยว
แล้วจานคำนวณนี้เอามาจากไหนคะได้มาจากไหนคะ
มันมีการ ทำจากนักโหราศาสตร์นะครับมันก็
อ๋อ โอเค
เราก็ไปซื้อมาตามตลาดนั่นแหละ
ไปซื้อมา อ๋อโอเคค่ะค่ะ
แล้วก็เนี่ยเอาไว้เพื่อที่เราจะรู้ว่าตำแหน่งนี้มันสัมพันธ์กับตำแหน่งอะไรบ้างตามแกนและแขนของมัน
เข้าใจแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเทคนิคจานสองชั้นจึงเป็นเทคนิคพิเศษที่
ใช่ใช่ใช่
ท่านอาจารย์จรัญ พิกุลคิดขึ้นมา
คิดได้ใช่ใช่
อยากให้อาจารย์เล่าย้อนไปนิดนึงค่ะว่าสมัยที่ คือท่านอาจารย์จรัญนะคะ เรียนไปเรียนไปศึกษาโหราศาสตร์กับ ท่านอาจารย์ใดแล้วก็เรียนสาขาใดบ้างคะ
ผมจำชื่อไม่ได้อาจารย์จรัญนี่ เรียนโหราศาสตร์ไทยจำเท่าที่อาจารย์จรัญคุยให้ฟัง
ค่ะ
ก็คือท่านเรียนจนสามารถทำปฏิทิน สุริยญาติ
อืม
สารัมและมานัตเนี่ยจนได้
อืมค่ะ
กับอะไรย้ำลำพูอาจารย์ใดจำสกุลย้ำลำพูอาจารย์จำไม่ได้ แล้วก็ เรียนไปจนพูดง่ายๆโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอาจารย์จรัญเรียนจน
อ
ทะลุปุโป่งหมืดแต่ก็มีปัญหาในการตีความ
ม จริงๆแล้วชีวิตท่านส่วนใหญ่ก็เรียนแต่โหราศาสตร์
ใช่ ใช่อาจารย์จรัญเรียนโหราศาสตร์
ใช่ไหมคะ อืม
ทีนี้ ทีนี้พออาจารย์จรัญน่ะ ไปเจอ ไปเจอเอกสารโหราศาสตร์สากล
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านไปเจอหม่อมเจ้าท่านหนึ่งชื่ออาจารย์จำไม่ได้
ค่ะ
มาทายอาจารย์จรัญว่า แก่ตัวมาก เรียนโหราศาสตร์ไว้เอาไว้ทำมาหากิน อาจารย์จรัญรู้สึกประทับใจแล้วก็เริ่มศึกษาโหราศาสตร์สากล
ค่ะ
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ห้า อาจารย์จรัญก็ไปเรียน โหราศาสตร์สากลที่ อังกฤษ
ค่ะ
กลับมาก็ปี สองพันห้าร้อย ไอ้ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เนี่ยเก้าสิบเจ็ด
ค่ะ
เดือนกันยากลับมาก็เริ่มมาเผยแพร่
ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มมาเผยแพร่อาจารย์จรัญท่านก็ออกหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เล่มแรก
อืมค่ะ
นี่คือเล่มแรกโหราศาสตร์สากลนะฮะ
ค่ะชื่อโหราศาสตร์สากล ของท่านอาจารย์จรัญ พิกุลค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเปิดดูนะคะ คร่าวๆ โอ้โห เปิดอย่างระวังค่ะ เพราะเดี๋ยวจะของพังค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ เชิญค่ะ
อ่าส่วนในโหราศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์จรัญก็ทำเป็นหนังสือปกดำครั้งแรกที่ ออกหนังสือยูเรเนียนเล่มแรกครับเป็นปกดำแต่นี่เป็นหนังสือก๊อปมา
ค่ะ
หนังสือปกดำแจกในงาน ศพ
ค่ะ
เป็นหนังสือเล่มแรกชื่อแนะนำยูเรเนียน
อืม อ๋อ ค่ะอาจารย์ อืม แนะนำยูเรเนียนก็ถือที่ออกมา
หนังสือที่จุดประกายให้อาจารย์จรัญ ท่าน สนใจยูเรเนียนคือหนังสือ In Search นี่ครับเล่มแรกที่ท่านอาจารย์ได้อาจารย์ก็เริ่มศึกษา
Insert
ยูเรเนียนเลย
อืม หมายถึงว่ามีคนนำมาให้ท่าน
อาจารย์ไปหาได้ มีคนนำมาให้ใช่
ค่ะ ค่ะ
นำมาให้อาจารย์นะอาจารย์ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม
เริ่มเริ่มต้นพอได้หนังสือเล่มนี้มาอาจารย์ก็เริ่มเริ่มเริ่มศึกษามาจนกระทั่งได้วิชายูเรเนียนมาเผยแพร่
อืมค่ะ ค่ะ โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลย ต้องบอกว่าเป็นความภาคเพียร โน้ตเห็นอย่างนี้แล้ว เข้าใจค่ะ ท่านก็เลยเป็นเริ่มไปเรียนโหราศาสตร์ยูเรเนียน คำว่าเรียนคือท่านศึกษาด้วยตัวเองเหรอคะ
ใช่ใช่
สุดท้ายนี้หนูอยากให้อาจารย์วรเชษฐ์อะค่ะ ช่วย กล่าวถึง คือท่านอาจารย์จรัญ พิกุล ในความทรงจำอันงดงามของท่านอาจารย์วรเชษฐ์อะค่ะ
ท่านอาจารย์จรัญ พิกุลเนี่ย สำหรับผมเนี่ยนะ ท่านก็เหมือน ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่ ที่เราผูกพันกัน
ค่ะ
เสมือนญาติที่สนิท ท่าน ท่านเป็นคนที่ ให้อะไรไว้แก่สังคม
ค่ะ
อย่างมีคุณค่ามหาศาล ซึ่งผมอ่าซึ่งซึ่งซึ่งอาจารย์เองกล่าวว่า คงมีสักวัน ที่มีคนเก่งกว่าอาจารย์นำนำโครงสร้างทั้งหมด ของอาจารย์ของอาจารย์จรัญ มาเผยแพร่และต่อยอดได้ อาจารย์จรัญเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธ ต่อเรื่องการช่วยเหลือในด้านโหราศาสตร์ ทุกระบบช่วยทุกคนอาจารย์จรัญเป็น เป็นคนที่น่ารักมาก
อืม
ก็ยังเสียดายอยู่นะ
อืม
ก็ยังเสียดาย
อืมค่ะ
ก็คงจะมีเท่านี้ที่ว่า เราอะ รักแล้วก็คิดถึงอาจารย์จรัญเสมอเวลาทำงานเนี่ย ก็เหมือนอาจารย์จรัญนั่งมอง
อืม เผื่อมาช่วยงาน
ก็คือมาช่วยงาน
ค่ะ แล้วก็อยากให้ท่านอาจารย์วรเชษฐ์นะคะ หนูในฐานะนักโหราศาสตร์รุ่นน้องค่ะ ก็ มีความภาคภูมิใจค่ะ ที่ท่านให้เกียรติให้โอกาส แล้วก็ให้เวลารวมถึง ให้หนูได้มีโอกาสเห็น ความงดงามของวิชาโหราศาสตร์ ได้เห็นตำรับตำรา แล้วก็ได้เห็นมุมมองทุกอย่างที่ท่านอาจารย์วรเชษฐ์สะท้อนให้นักโหราศาสตร์รุ่นใหม่ ได้เห็นว่าโหราศาสตร์ยังมี บุคคลที่เป็นปูชนียบุคคลที่งดงาม แล้วก็ กำลังจะเผยแพร่ความรู้โหราศาสตร์ ทั้งโหราศาสตร์สากล แล้วก็ยูเรเนียนนะคะ อยากให้ท่านอาจารย์วรเชษฐ์ กล่าวให้ ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจโหราศาสตร์ทุกๆระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียน รวมถึงโหราศาสตร์แขนงอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงในในโอกาสนี้ค่ะ
อยากให้ผู้ที่ศึกษาเนี่ย มีความเพียรพยายาม หลักสำคัญ อย่าเชื่อ อะไรที่ประสบความสำเร็จ ในเบื้องต้นแรกๆให้พิสูจน์ไป มาก มาก แล้วเราจะเห็นข้อบกพร่องที่ เราเกิดความมั่นใจ อาจารย์จรัญเคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่ง สิ่งที่เราศึกษามาเนี่ยมันจะเป็น ความรู้ที่ สั่งสมกันมาเป็นพันๆปีเขาพิสูจน์มาหมดแล้วบอกว่ามันแท้จริง ดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าโหราศาสตร์แขนงใดก็ตาม ให้ทุกท่านพยายามศึกษาไป เมื่อถึงทางตัน อย่าคิดว่ามันไม่แม่นทางตันก็คือเราต้องรู้ตัวเราว่า ปัญหาเกิดจากอะไรเราลอง เราลอง ค้นค้นหาจุดลึกกว่านั้นนะ แล้วบันทึกไว้ เมนหลักของนักโหราศาสตร์แท้ จะต้องทำบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเอง ได้ ดำเนิน ถึงจะ พบข้อบกพร่องและข้อแท้จริง
ค่ะหนูว่าขอหนูขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูได้ฟังมาวันนี้รวมถึงผู้ที่สนใจได้ฟังวิดีโอเทปนี้เราใช้เวลาคุยกันเกือบสองชั่วโมงนะคะ อยากให้อย่าฟังเพียงครั้งเดียวผ่าน อาจจะต้อง ฟังซ้ำๆฟังหลายๆครั้งอาจจะได้รับการเฉลยอะไรบางอย่างที่ติดค้างในใจเรามานานเหมือนที่ดิฉันได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่อาจารย์วรเชษฐ์มาเฉลยให้แม้แต่ว่าเป็นคำพูดเพียงสั้นๆนิดเดียวค่ะแต่ว่าช่วยคลายเหมือนการคลายเชือกแล้วก็คลายปมของการเรียนโหราศาสตร์ให้กับพวกเราค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอตอนนี้นะคะก็สำนักพิมพ์บ้านแม่มดขอใช้ว่าเป็นความรู้โหราศาสตร์นอกตำราแล้วก็เป็นการได้มีโอกาสออกมาพบปะนักโหราศาสตร์ต้องบอกว่าโหราศาสตร์สัญจรมาเจอให้เจออาจารย์นะคะความจริงนัดอาจารย์ไว้แค่ครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็คือเปิดยาวมาถึงสองชั่วโมงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็จะเป็นการบูชาครูบรมครูโหราศาสตร์ท่านอาจารย์จรัญ พิกุลนะคะแล้วก็ได้รับความรู้ความเมตตา เล่าผ่านท่านอาจารย์วรเชษฐ์ ตียเกษมขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้แล้วก็เพื่อนๆนักโหราศาสตร์ที่สนใจเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดแล้วก็ ดับเบิลยู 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 Neo Star Group ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ